สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง ทุกท่านที่ติดตามรับชมบรรจง Family ครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ บรรจง Family ครับ เดี๋ยววันนี้พามาลุ้นเบ็ดกันนะครับ พาพี่น้องมาลุ้นเบ็ดคือเก่าครับพี่น้อง ตอน เช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนประมาณตี 5ครับตี 5หน่อยๆยังไม่สว่างเลยครับ ใส่ไว้ประมาณ30หลังเนาะพี่น้อง ใส่30หลังคือเก่าแหละครับผม ใส่ไว้ตั้งเมื่อวานครับเดี๋ยวมาท่านได้ยามอยู่พี่น้อง พาพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับ เฮียก็หายากยากพี่น้อง ใส่เฮียใส่เดือนครับผม ใส่เหยื่อใส่เดือนครับ ประมาณ30หลังนี่แหละครับเดี๋ยวเราไปตามลุ้นกันครับ จะได้สักกี่ตัวกันตอนเช้าๆครับพี่น้อง โอเคครับผมเราไปลุ้นกันเลย ไปครับผมมากับ ไอ้หลง เพื่อนยากครับผมวิ่งตามตูดมาครับ เราไปลุ้นกันเลยครับ อันนี้จะเป็น ทุ่งนา ฝนใหม่นะครับฝนตกลงมาใหม่ไม่รู้มันจะมีปลาไหมลองมาใส่ดูเมื่อวาน ปลาก็มีอยู่นะครับมันวิ่ง นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับ โอ้พี่โอ้สิวอยู่พี่น้องปลายังบุ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ดึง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  โอ้ยปลาหมอครับพี่น้อง โดนแล้วหนึ่งตัว <coughs> เอาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ ปลาหมอครับผม อ้าวมาแล้วตัวใหญ่ครับปลาหมอใหญ่ อนุญาตเก็บก่อนนะครับเด้อ มายามฟังนี่บ้างพี่น้อง อุ้ยเสียงเขียดครับ ปลาแลนลุละลุละอยู่พี่น้อง ติงต้นเขาเต็มเลยถ้า บ่กินเบ็ด ปลาเฝ้าเบ็ดอยู่พี่น้อง ยังบ่อนอยู่ครับ ปุ๊บปับปุ๊บปับอยู่ ปลาเข็งตัวหนึ่งแหละพี่น้อง ไปละ โอ้ถืออยู่พี่น้องโอ้เห็นขาวๆครับพี่น้อง ปลาคอครับผมโอ้ย เป็นแปลนเลยครับ ตายแล้ววะนะโอ้ตายแล้วพี่น้อง ยังเกเรแล้วครับ นี่ครับ โอ้ใส่งามๆเลยพี่น้อง โอ้เยี่ยมครับเยี่ยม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  เสียดายมันตายครับ โอ้เป็นยังเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม นี่นะครับ ใส่กันละงามเลยครับ ตายกับว่าเป็นอย่างนะพี่น้องเนาะ นี่ครับกำเต็มมือดีครับ โอเคครับผมพี่น้อง ขออนุญาตเก็บด้วยครับเด้อ อ่ะแต้มที่สองครับแต้มแรกดีกว่าเนาะครับเนาะแต้มแรก กันไปเข่งครับหลุดมือตกน้ำแล้ว อ่ะโอเคอันนี้เป็นตัวแรกกันแล้วกันโอเคครับผม อ่ะพี่น้องมายามกันต่อเลยครับ เหลืออยู่3-4หลังครับพี่น้องมาลงหมายพี่หมาย6-6เนี่ยจักหน้อยครับ ได้ตัวเดียวอยู่เลยพี่น้อง ก็ดีอยู่เนาะครับเนาะมันบ่ฟาวเนาะครับเนาะ พอได้ปนแล้วล่ะครับ ได้ปนแล้วมัน เนาะเบิ่งหมายนี่กันครับพี่น้อง คือเป็นจมๆเหรอพี่น้อง เบ็ดคือจมแท้เบ็ดจมแท้ นี่หยังบ่ ห่วย โอ้จมซื่อๆตัวละ ก็ถึก ตกใจเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เบ็ดถอนเลยพี่น้อง อันนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง อุ้ยขาดจ่อย อ้าว หลังนั้นไม่แม่นถือที่ติพี่น้อง ทิ้งดึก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  แหงบุเนี่ยพี่น้อง เห็นป่ะครับ โอ้หลังสุดท้ายเลยครับดิ อ๋อเดี๋ยวปนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เห็นป่ะพี่น้อง เห็นป่ะครับ ไปอย่างเนาะ ที่เขาลุ่นกันต่อเลยเดี๋ยวลุ่นมาเป็นปลาอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อึ๊บ โอ้ปลาคอครับผม โอ้งามๆอยู่ครับผม นี่สวยงามพี่น้องหลังสุดท้ายโอ้ ได้สองตัวครับพี่น้องมือนี่ เห็นไหมครับงามๆเลย เยี่ยมครับผมเยี่ยม โอเคจัดการเก็บเลยนะพี่น้องเนาะ พี่น้องมาเบิ่งนี่ครับผม มิมครับพี่น้องมิม มากองอยู่ขี้ดินครับ เห็นบ่พี่น้อง แปลกเนาะพี่น้องเนาะ ผมจะเคยเห็นครับผม นี่ครับ สงสัยเขามาเอามันไม่นี่แหละวะครับ โอเคครับผม ใครมาฝากพี่น้องครับผมก็แปลกใจคือกันครับกองอยู่ขี้ดินครับคุณ ผมมาแต่ดึกๆก็บ่เห็นมีไผมานี่นะครับคือมากองอยู่จังสี่เนาะ เบิ่งพี่น้อง โอเคครับผมไปแล้วครับ <laughs> เริ่มตอมผมแล้วบ่เกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผมบ่ได้เฮ็ดหยังพวกเจ้าเด้อ <laughs> ไปครับพี่น้อง แปลกเนาะครับเนาะมากองอยู่นี่ได้จังได งงครับพี่น้อง มาพี่น้องสรุปผลงานกันเลย สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะใส่เบ็ดไว้30หลังครับผม นี่ครับโอ้ยกู้แล้วเรียบร้อยครับผม30หลังครับ นี่ได้2ตัวพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ฟ้าวหรอกเนาะครับเนาะ พี่น้องเบิ่งกัน นี่ครับโอ้ยตัวนี้ตายแล้วพี่น้อง อันนี้ได้สดๆใหม่ๆเลย2ตัวพี่น้อง ก็ถือว่า บ่ฟ้าวหรอกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปแรกเนาะครับของปีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า สิได้เฮียหยังใส่เบ็ดอีหยังก็ ฝากกดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อบรรจง Family คือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับผม บรรจง Family ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม